แบบรายงานความก้าวหน้าในการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งรองผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวไพศาล สุนทรา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระ ความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี และกระบวนการวิจัย สร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการกำกับนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูรายกลุ่มสาระ และรายบุคคล ทุกภาคเรียน มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา เป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ ในลักษณะแบบมีส่วนร่วมของการตัดสินใจ ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และส่งเสริมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้สถานศึกษาใกล้เคียง ส่งผลให้ผู้เรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงกับความต้องการของผู้เรียน ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่าย การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายสถานศึกษา และองค์กรภายนอกสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการผู้เรียนในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับทุนการศึกษา และการช่วยเหลือจากเครือข่ายต่างๆ ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องอยู่เป็นประจำ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรภายนอก และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร ในด้านมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตอาสา ด้วยกิจกรรมการสร้างชุมชนเครือข่ายการเรียนรู้ พี แอล ซี มีการศึกษาสภาพปัจจุบัน และคุณลักษณะอันไม่พึงประสงค์ของผู้เรียนโรงเรียนประจำ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร เพื่อนำมาสร้างรูปแบบและวิธีพัฒนานักเรียน ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้วยการสร้างชุมชนเครือข่ายการเรียนรู้วิชาชีพครู พี แอล ซี โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ครูส่งเสริมระเบียบวินัยนักเรียน ครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งการอบรมพัฒนาทักษะของครู และจิตวิทยาสำหรับเด็ก ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้น